ขอสวัสดีชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมธุรสโหราพยากรณ์ ครั้งนี้ดิฉันจะพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยใช้โหราศาสตร์ไทย ซึ่งจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมเพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการพยากรณ์แบบส่วนตัว ซึ่งจะมีรายละเอียดเฉพาะบุคคล สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะที่ไลน์ ไอ ดี ศูนย์หกสาม ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์สามห้าสี่ พยากรณ์สดโทรไลน์ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมง ถามได้ไม่จำกัดคำถาม ค่าบูชาครูท่านละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท รับพยากรณ์ทุกวันทั้งในและต่างประเทศตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ลัคนาราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ซึ่งในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ในเรื่องของการงาน ท่านจะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ไม่ว่างงาน งานจะเยอะ ท่านที่ทำงานประจำหรือรับราชการ ท่านจะมีโอกาสมีผลงานชิ้นใหญ่ ท่านจะมีชื่อเสียงจากการทำงาน ผลงานจะมีความโดดเด่น ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขาย ท่านจะได้รับผลประโยชน์จากธุรกิจการงานของท่านค่ะ และท่านจะได้รับผลประโยชน์จากการเดินทาง หรือได้รับผลประโยชน์จากการลงนามในเอกสารสัญญาต่างๆ ในเรื่องของการเงิน สำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ท่านจะมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินจากคู่ครองของท่าน หรือท่านจะได้รับการช่วยเหลือการเงินจากเพศตรงข้าม หรือได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินจากคู่ค้าคู่สัญญาหรือหุ้นส่วนค่ะ อีกทั้งท่านจะมีโชคจากการเสี่ยงโชค หรือมีโอกาสมีทรัพย์สินบางอย่างเพิ่มขึ้น ในบางท่านจะมีโอกาสได้รับเงินแบบไม่ได้คาดคิดคาดฝัน หรือได้รับเงินจากกรมธรรม์ประกันภัยต่างๆค่ะ แต่ในเดือนเมษายนนี้ขอให้ท่านบริหารจัดการการเงินให้ดี เนื่องจากท่านจะมีโอกาสมีรายจ่ายต่างๆเพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว คู่ของท่านจะเข้ามาคอยดูแลเอาใจใส่ท่านมากขึ้น ได้ช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน และคอยช่วยเหลือสนับสนุนท่านแบบอยู่เบื้องหลังค่ะ ส่วนคนโสดท่านจะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม ท่านจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ เป็นคนดีมีฐานะ อีกทั้งจะมีโอกาสคบหากันแบบไม่ได้คาดคิดคาดฝัน หรือยังไม่ได้เปิดเผยความสัมพันธ์ค่ะ สำหรับรายละเอียดต่างๆจะเป็นอย่างไรขอเชิญติดตามรับฟังค่ะ การเคลื่อนที่ของดวงดาวบนท้องฟ้า สถิตเข้าสู่ลัคนาราศีภายใต้เรือนภพต่างๆมีความหมายดังนี้ค่ะ ดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพปุตตะ ได้ยกเข้าสู่ราศีมีนภายใต้เรือนภพวินาศตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และตำแหน่งเป็นอุจจาวิราช ในระหว่างนี้ลูกหลานบริวารหรือลูกน้องบางคน อาจนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาสู่ท่านได้ค่ะ หรือท่านอาจต้องเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาให้กับพวกเขาเหล่านั้นมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นดาวพระอาทิตย์จะยกมากุมลัคนาราศีเมษตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายน ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ส่งผลให้ท่านจะมีโชคจากการเสี่ยงโชค ท่านจะมีโอกาสมีทรัพย์สินบางอย่างเพิ่มขึ้น และด้วยอิทธิพลของดวงดาว จะส่งผลให้ท่านมีความสนุกสนานร่าเริงมากยิ่งขึ้น ท่านจะมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยว ไปร่วมงานเลี้ยง งานรื่นเริง หรืองานสังสรรค์ต่างๆมากขึ้น และในระหว่างนี้ท่านจะมีโอกาสได้อยู่ร่วมกับลูกหลานบริวารของท่านมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษ และเป็นดาวเจ้าเรือนภพมรณะ ดาวพระอังคารได้ยกเข้าสู่ราศีกรกฎภายใต้เรือนภพพันธุตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นนิจ ในระหว่างนี้ขอให้ท่านดูแลสุขภาพ เนื่องจากมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยได้ และหากท่านจำเป็นต้องเดินทาง ขับขี่ยวดยานพาหนะ ขอให้ใช้สติตลอดการเดินทางนะคะ อีกทั้งขอให้ดูแลทรัพย์สินผลประโยชน์ของท่านให้ดี เนื่องจากจะมีโอกาสเสียหายได้ค่ะ ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพสหชาและอริ ได้ยกเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพลาภะตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคม ถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชค ส่งผลให้ท่านจะได้รับผลประโยชน์จากการเดินทาง จากการติดต่อสื่อสาร หรือจากการได้ลงนามในเอกสารสัญญาต่างๆ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องจะนำโชคลาภและผลประโยชน์มาให้ ท่านจะมีโอกาสได้พบปะพูดคุย ติดต่อสื่อสารกันมากขึ้น อีกทั้งท่านจะเป็นที่รักของพวกเขาเหล่านั้นค่ะ และท่านจะมีไหวพริบที่ดีขึ้น ซึ่งท่านจะสามารถนำมาปรับใช้ในการทำงานได้เป็นอย่างดีค่ะ จากนั้นดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนภายใต้เรือนภพวินาศตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นนิจ ในระหว่างนี้ขอให้ท่านระมัดระวัง เพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องบางคน อาจนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาสู่ท่านได้ หรือท่านจะได้เข้าไปช่วยเหลือ ช่วยแก้ไขปัญหาให้กับพวกเขาเหล่านั้นมากยิ่งขึ้นค่ะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพสุภะและวินาศ ได้ยกเข้าสู่ราศีพฤษภภายใต้เรือนภพกดุมภะตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถิตถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ท่านจะได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินจากพ่อแม่ ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่า หรือจะได้รับเงินจากสถาบันการเงินต่างๆ อีกทั้งท่านจะมีความสุขกับการหาเงินหารายได้ มีเกณฑ์มีทรัพย์สินบางอย่างเพิ่มขึ้น และจะส่งผลดีกับท่าน ที่ทำงานหรือลงทุนในต่างถิ่นต่างแดน ลงทุนหรือทำการค้ากับต่างประเทศ หรือท่านที่กำลังทำงานในต่างประเทศ ท่านจะได้รับผลประโยชน์และรายได้ที่ดีค่ะ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำการเงินและความรักของชาวลัคนาราศีเมษ ดาวพระศุกร์ได้ยกเข้าสู่ราศีมีนภายใต้เรือนภพวินาศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ถึงวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด และตำแหน่งเป็นมหาอุด ในเรื่องของการเงินในเดือนเมษายนนี้ ขอให้ท่านบริหารจัดการการเงินให้ดี เนื่องจากจะมีโอกาสมีรายจ่ายต่างๆเพิ่มขึ้น มีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเงินมากขึ้น แต่ทั้งนี้ท่านจะมีโอกาสได้รับเงินแบบไม่ได้คาดคิดคาดฝัน หรือได้รับเงินจากค่ารักษาพยาบาลความเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆ ในบางท่านจะมีโอกาสได้รับเงินจากกรมธรรม์ประกันภัยต่างๆค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก สำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว คู่ของท่านจะเข้ามาดูแลเอาใจใส่ท่านมากขึ้น ได้ช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน และคอยช่วยเหลือสนับสนุนท่านแบบอยู่เบื้องหลังค่ะ ส่วนคนโสดท่านจะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม ท่านจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ เป็นคนมีฐานะดี อีกทั้งจะมีโอกาสคบหากันแบบไม่ได้คาดคิดคาดฝัน หรือยังไม่ได้เปิดเผยความสัมพันธ์ค่ะ ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำการงานของชาวลัคนาราศีเมษ ได้ยกเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพลาภะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถิตถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระหว่างนี้หน้าที่การงานดีมีความมั่นคง ท่านจะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ไม่ว่างงาน งานจะเยอะ แต่ทั้งนี้ท่านอาจต้องแบกรับภาระหน้าที่การงานเยอะขึ้น ท่านที่ทำงานประจำหรือรับราชการ หน้าที่การงานของท่านจะมีความเจริญรุ่งเรือง ผลงานจะมีความโดดเด่น ท่านจะมีโอกาสได้ทำงานหรือรับโปรเจกต์ใหญ่ๆ มีชื่อเสียงค่ะ ส่วนท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขาย ท่านจะได้รับผลประโยชน์จากธุรกิจการงานของท่าน หน้าที่การงานดีค่ะ ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพลาภะ หรือเป็นดาวโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมษ ดาวพระราหูได้สถิตในราศีมีนภายใต้เรือนภพวินาศตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถิตถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระหว่างนี้ท่านจะมีความสุขกับการได้อยู่แบบเงียบๆ สมถะสันโดษ อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง ท่านจะมีโอกาสได้รับโชคลาภหรือผลประโยชน์จากการลงทุนในต่างถิ่นต่างแดน ซึ่งจะส่งผลดีกับท่านที่ทำการค้าขายออนไลน์ หรือท่านที่ทำงานในต่างถิ่น ห่างไกลจากบ้านเกิด หรือการได้ไปลงทุนหรือทำงานในต่างประเทศ หรือมีหุ้นส่วนเป็นชาวต่างชาติ แต่สำหรับข้อควรระมัดระวังคือ ขอให้ท่านเก็บงำเงินสดทรัพย์สินผลประโยชน์ของท่านให้ดี หากท่านจะลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ ขอให้ท่านศึกษาให้รอบคอบก่อนการตัดสินใจนะคะ สำหรับครั้งนี้ดิฉันขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ดิฉันขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลมาเทมา สุขภาพกายใจสมบูรณ์แข็งแรง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ